ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมา present เรื่องการพัฒนากรุงธนบุรีในด้านการปกครอง ด้านเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ด้านวัฒนธรรมค่ะ ด้านการปกครองนะคะ การปกครองในสมัยกรุงธนบุรีนะคะ ยังคงมีรูปแบบคล้ายคลึงกับสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ พอสรุปได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง การปกครองส่วนกลางหรือการปกครองในราชธานีนะคะ มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขค่ะ เป็นประมุขสูงสุดนะคะ เปรียบเหมือนพระมหากษัตริย์นะคะ เป็นสมมุติเทพนะคะ มีเจ้าฟ้าอินอินทรพิทักษ์นะคะ ดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชนะคะ มีตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีค่ะ ฝ่ายทหารหรือสมุหพระกลาโหมนะคะ มียศเป็นเจ้าพระยามหาเสนาบดี เอ้ยมหาเสนา และอัครมหาเสนาบดีฝ่ายพลเรือนหรือสมุหนายกที่เขาเรียกกันว่ามหาไทยนะคะ มียศเป็นเจ้าพระยาจักรี เป็นหัวหน้าบังคับบัญชาเสนาบดีนะคะ ถึงจตุสดมนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าหน่วยจตุสดมนะคะ มีสี่กรมได้แก่นะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ กรมเมืองค่ะ หรือว่านครบาลนะคะ มีพญายมราชนะคะ เป็นผู้บังคับบัญชาที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการปกครองภายในเขตราชธานีนะคะ การบำบัดทุกข์สุขของราษฎรและการปราบโจรผู้ร้ายค่ะ ด้านการปกครอง หนึ่งจุดสอง นะคะ กรมวังหรือว่าธรรมาธิกรค่ะ มีพระยาธรรมาเป็นผู้บังคับบัญชาทำหน้าที่เกี่ยวกับกิจการภายในราชสำนักนะคะ และก็พิพากษาคดีต่างๆ หรือว่าถ้าเปรียบสมัยนี้หรือสมัยไหนอะคะ เขาก็เรียกกันว่าศาลนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ หนึ่งจุดสาม นะคะ กรมพระคลังหรือว่าโกษาธิบดีค่ะ มีพระยาโกษาบดีนะคะ เป็นผู้บังคับบัญชาทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับจ่ายเงินของแผ่นดินนะคะ และก็ติดต่อทำการค้ากับต่างประเทศ หนึ่งจุดสี่ นะคะ กรมนาเกษตราธิการนะคะ มีพระยาพลเทพนะคะ เป็นผู้บังคับบัญชาทำหน้าที่เกี่ยวกับการเรียกส่วยไร่นานะคะ และก็เสบียงอาหารตลอดจนดูแลที่นาหลวง เก็บค่าภาษีนานะคะ เก็บข้าวขึ้นช้างหลวงนะคะ และพิจารณาคดีความเกี่ยวกับเรื่องโคกระบือที่นานะคะ ที่แย่งกันแบบที่ของไอ้นั่นที่ของไอ้นี่อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ด้านเศรษฐกิจค่ะ ความเจริญทางด้านต่างๆในสมัยธนบุรีนะคะ ด้านเศรษฐกิจนี่คือถือว่าหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยารอบนั้นไปนะคะ รอบที่สองก็คือย่ำแย่มากค่ะ คือสภาพเศรษฐกิจของไทยนะคะ ตกต่ำมาก ประชาชนนี่ค่ะ ยากจนแบบอัดคัดฝืดเคืองนะคะ อาหารยากหายากนะคะ แล้วก็ราคาก็แพงด้วยนะคะ เนื่องจากในขณะที่เกิดสงครามนะคะ ผู้คนต่างพากันเอาตัวรอดค่ะ ซึ่งเอาง่ายๆนะคะ คือมันไม่มีใครอยู่หรอกค่ะ เพราะว่าเออเราก็ไอเราก็กลัวตายถูกไหมคะทุกคน ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะไม่มีใครทำนาละเออ เนื่องจากนะคะไม่มีใครทำนา การทำนาหยุดชะงักนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ทรงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในระยะที่ตั้งกรุงธนบุรีใหม่ๆ ด้วยการจ่ายพระราชทรัพย์พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะ ซื้อข้าวจากพ่อค้าต่างประเทศในราคาสูงนะคะ เพื่อแจกจ่ายประชาชนและชักชวนให้ราษฎรนะคะ กลับมาตั้งภูมิลำเนาอยู่ตามเมืองต่างๆนะคะทำมาหากินเหมือนแต่ก่อนค่ะ
ด้านเศรษฐกิจ นอกจากนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชยังส่งเสริมทางด้านการค้าขาย มีการส่งเรือสำเภาไปค้าขายยังประเทศอินเดียและประเทศใกล้เคียงสำหรับสิ่งของที่บรรทุกเรือสำเภาหลวงไปขาย เช่น ดีบุก พริกไทย ครั่ง ขี้ผึ้ง ไม้หอม และเมื่อขายสินค้าหมดแล้วก็จะซื้อสินค้าต่างประเทศที่จะต้องใช้ในการใช้ในประเทศ เช่น ผ้าลายและถ้วยชาม มาขายให้แก่ประชาชนอีกต่อหนึ่ง ซึ่งการค้าขายนี้เป็นแบบเดียวกับสมัยอยุธยา คืออยู่ภายใต้การดูแลของพระคลังสินค้าหรือกรมกรมท่า มีการส่งเสริมให้ราษฎรทำการเพาะปลูก ทำให้เศรษฐกิจของประเทศค่อยค่อยดีขึ้นตามลำดับ
สังคมและวัฒนธรรมในสมัยกรุงธนบุรี หนึ่ง สภาพสังคม ชีวิตความเป็นอยู่ถือได้ว่ามีการควบคุมกันอย่างเข้มงวด เพราะบ้านเมืองตกอยู่ในสภาวะสงครามต้องสู้รบกับพม่าข้าศึกอยู่ตลอดเวลานอกจากนี้ยังมีการเกณฑ์พลเรือนเข้ารับราชการทั้งหมดนี้เพื่อป้องกันการหลีกเลี่ยงและหลบหนีการเกณฑ์แรงงาน สอง การฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม รัชสมัยของพระเจ้าตากแม้จะไม่ยาวนานนัก แต่ก็ยังได้ฟื้นฟูปรับปรุงบ้านเมือง ในด้านวัฒนธรรมอันมากที่สำคัญมีดังนี้ สองจุดหนึ่ง ด้านศาสนา พระเจ้าตากทรงมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระศาสดาอย่างมั่นคง ทรงให้มีการชำระความบริสุทธิ์ของสงฆ์ทั้งหมด รูปใดที่ประพฤติไม่ดีให้สึกออกไป พระองค์ทรงบริจาคทรัพย์ส่วนพระองค์ในการสร้างอุโบสถและทรงคัดลอกพระไตรปิฎกที่นำมาจากวัดพระธาตุเมืองนครศรีธรรมราชเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบสอง
ด้านสังคมและวัฒนธรรม ด้านศิลปวัฒนธรรม พระเจ้าตากทรงมีภารกิจมากมายโดยเฉพาะการสร้างบ้านเมือง การป้องกันประเทศและการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ จึงทำให้ผลงานในด้านนี้จึงไม่เด่นชัด สาเหตุอีกหนึ่งประการคือบรรดาช่างฝีมือและช่างศิลป์ถูกพม่ากวาดต้อนไปจำนวนมาก ช่างที่มีอยู่จึงเป็นช่างแค่ฝึกหัดไม่อาจเท่าเทียบช่างในอยุธยาได้ ผลงานที่มีก็คือวัดแจ้ง วัด อรุณราชวราม และด้านก่อสร้างได้แก่การสร้างพระราชวังป้อมปราการเชิงเทิน ขาดความสวยงาม ส่วนทางด้านวรรณกรรมก็มีผลงานที่สำคัญเป็นรามเกียรติ์เป็นต้นค่ะ
สองจุดสาม นะครับ ด้านนาฏศิลป์มีการฟื้นฟูและเล่นฉลองในงานพิธีสำคัญตามแบบประเพณีสมัยอยุธยา ดังเห็นได้จากพิธีสมโภชพระแก้วมรกตและพระบางซึ่งสมเด็จเจ้าพระยามหาสัตว์ซึ่งได้อัญเชิญมาจากเวียงจันทน์เพื่อประดิษฐานที่กรุงธนบุรี ซึ่งในครั้งนั้นมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ใช้เวลาเจ็ดวัน มีการประชัน การแสดงละคร การแสดงโขน การเล่นมโหรี พิณพาทย์ การเล่นบทดอกสร้อยสัตวานะครับ
ค่ะและสุดท้ายนะคะ ด้านการศึกษา ในสมัยธนบุรียังคงอยู่ที่วัดเหมือนสมัยอยุธยาค่ะ นั่นคือการเรียนที่วัด มีพระสอนหนังสือ และยังใช้แบบหนังสือจินดามณี ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องวิชาแต่งกาพย์กลอน ศึกษาศัพท์เขมร บาลีสันสกฤต เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ในการอ่านคัมภีร์ของพระพุทธศาสนา นอกนั้นก็เป็นวิชาเลข ซึ่งนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับวิชาชีพ พ่อแม่มีอาชีพอะไรก็สามารถถ่ายทอดวิชาชีพนั้นให้แก่ลูกหลานต่อไปได้ค่ะ เช่น วิชาชีพแพทย์โบราณ วิชาช่างปั้น ช่างถม ช่างแกะสลัก ช่างปั้นปูน ช่างเหล็ก เป็นต้นค่ะ ส่วนเด็กผู้หญิงถือตามประเพณีโบราณแล้ว ในสมัยก่อนจะเน้นให้เย็บปักถักร้อยหรือร้อย เย็บปักถักร้อยหรือทำกับข้าวทำอาหารคาวหวานในครัวค่ะ และฝึกอบรมมารยาทของกุลสตรีสมัยนั้น ไม่นิยมให้ผู้หญิงมาเรียนหนังสือแบบผู้ชาย หรือเรียนวิชาการต่อสู้ วิชาแพทย์วิชาต่างๆ ที่พูดมาทั้งหมดค่ะ ผู้หญิงไม่สามารถเรียนได้ค่ะในสมัยนั้น